พี่น้อง ได้เบิ่งบ่คะ เมื่อคืนนี้ EP 23 ที่ครูชินจังได้ถ่ายทอดความรู้สึกออกมา เบิ่งแล้วน้ำตาไหลอีหลีค่ะพี่น้อง ไปชมคลิปกันเลย
มีพรหนึ่งข้อ สินสมุทรคงขอให้แม่ของเขาตื่นขึ้นมามอบความสุขให้กับเขาทุกคืนทุกวันเช่นเดิม แต่วันนี้ผมขอมอบให้กับพี่วิทย์ ให้การแสดงชุดนี้มีพี่วิทย์มาร่วมแสดงจนครบ แล้วตื่นมามอบความสุขให้กับทุกคน พี่วิทย์ครับ ตื่นมาร่วมร้องเพลงกับพวกเราทุกคนนะครับ
ฉันโคตรคิดถึง ฉันโคตรอยากเจอ อยากเห็นหน้าเธอ อยากคุยให้หายข้องใจ มันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ เธอกับฉันยังรักกันอยู่ไหม ตอบให้หายข้องใจ เธอจะอยู่หรือไปจะได้รู้ ฉันโคตรคิดถึง
ทีมซี ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังให้กับทีมซี